เฟซทำ
เอาน้องภูไปด้วย
อ่า ทำการบ้านให้
เดี๋ยวก็ไปดื้อ
เดี๋ยวก็ไปเลย ทำการบ้านให้เสร็จก่อน งานบ้านเยอะอีกแล้ว อ้าว เลข3เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
ยังเอาไม่เสร็จเลย <laughs> อืม อ่ะเร็วเร็วตั้งใจทำให้เรียบร้อยพี่กระต่ายยืนเฝ้ามองอยู่นะ <laughs> เออพี่กระต่ายช่วยทำการบ้าน <laughs>
แมว
แมว
เย้เสร็จแล้ว
ยังไหนเอาข้อเลข2ด้วย เอาเลข2ด้วยยังไม่เสร็จ2กับ4
ไม่เอาที่สอง
อ่ะเอา3ให้หมดเลย เอาให้หมดเลย อืม
คัดจมูก
ถ้าจมูกเดี๋ยวกินยาเนาะ อืม
คัดจมูก
อืม
เขียนตรงนี้
เออใช่เอาแล้ว อืมการบ้านเยอะมากเลยเนาะการบ้านเนาะ เออ อืม เห็นไหมไอติมมาอีกแล้ว
ปีสองหรือเปล่าครับเนี่ยเอาไปอยู่กับเพื่อนมึงเลยไปชิวๆประตูไม้แดงผมให้ดีเลยเลยกันนะครับ
อืม นะ เก่งมาก ทำให้เพื่อนๆดูสิเพื่อนๆชวนเพื่อนๆมาทำการบ้านเลย สนใจหน่อยสิ คุณพี่อ้วน อ่ะ ไหนไหนใกล้ถึงไหนแล้วใกล้หมดหรือยัง
ใกล้ถึง
ใกล้แล้วเหรอลูก เอ๊ะเอามาไหนดูดิ อ่า มองเลข3น่ะ
มาชิเมล
ว้าย <laughs>